สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะครับใน part ที่แล้วเนี่ยผมแนะนำเรื่องวิธีการเก็บเพชรในแต่ละวันแล้วก็ตัวละครระดับ SSR ตัวไหนที่ต้องรีบเก็บในช่วงเริ่มเล่นใหม่นะครับสำหรับสายฟรีดังนั้นเนี่ยใน part นี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าเพชรที่เราเก็บได้ในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องใช้เพชรในแต่ละวันที่ได้มาเนี่ยไปกับอะไรถึงจะคุ้มค่าที่สุดสำหรับสายฟรีนะครับคือจะเรียกว่าคุ้มค่าไหมเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าคุ้มค่าที่ผมหมายถึงเนี่ยมันเป็นคำที่ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะเพราะว่าคำว่าคุ้มค่าของแต่ละคนเนี่ยมันความหมายไม่เหมือนกันเนอะดังนั้นเนี่ยผมก็จะขออนุญาตแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีผ่านประสบการณ์ที่ผมผ่านการเล่นมาก็แล้วกันนะครับว่าทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าคุ้มค่านะครับ ก็อันดับแรกเลยนะก่อนอื่นเลยเนี่ยผู้เล่นใหม่สายฟรีเนี่ยผมว่าน่าจะเจอกันทุกคนแหละว่าพอได้เพชรมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเอาเพชรไปใช้ทำกับอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักๆเพชรนอกจากเราจะเอาไปใช้เพื่อ สำหรับปั้นตัวละครเนื้ออย่างเช่นเศษอันนี้นะครับเป็นเศษนี่อันนี้นะ Extreme Training นะครับเป็นการเล่นเพื่อเก็บเศษสำหรับปั้นดาวตัวละครนะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถสู้ได้แค่3ครั้งนะครับแต่ว่าเราสามารถสู้เพิ่มอีก3ครั้งได้ด้วยการจ่ายเพชรไปนะครับตรงนี้นะ นี่นะเห็นไหมมันจะต้องใช้เพชรจ่ายเพิ่มอีก120เพชรเพื่อซื้อตั๋วสำหรับการสู้ใน Extreme Training นะครับเรายอมจ่ายเพชรไปเพื่อปั้นตัวละครให้ได้เศษเพิ่มแล้วก็จะปั้นดาวตัวละครได้ไวขึ้นนะแต่สำหรับของผมเนี่ยผมชอบที่จะเก็บตัวละครพวกตัวละครใหม่ๆที่มันจะมีมาให้เราสุ่มจับในแต่ละเดือนทุกๆต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนซะมากกว่าดังนั้นเนี่ยผมจะแนะนำว่าสำหรับสายฟรีที่ชอบเก็บตัวละครเนี่ยเราจะเอาเพชรไปใช้ในการซื้อไอเทมบางอย่างที่ใช้ในการสุ่มจับตัวละครนะครับอันนี้ก็คือแนะนำส่วนหลักๆของคลิปนี้เลยนะครับซึ่งการจับตัวละครได้เนี่ยอย่างอันนี้นะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับน่าจะพอทราบกันดีว่าเราสุ่มจับตัวละครจากในตู้นี้เนอะ Recruit นะครับคือเนี่ยพอมันมีอีเวนต์เนี่ยทุกๆต้นเดือนกับกลางเดือนเนี่ยอันนี้นะครับมันจะมีสุ่มจับตัวละครตัวเขาเรียกว่าตัวจากตั๋วดำนะ จากอันนี้แล้วมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ครับขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับน่าจะชื่อว่า Limited Recruit นะประมาณนี้นะครับอันที่3เนี่ยที่เราจะสุ่มเนี่ยคือเราจะต้องใช้ตั๋วเนี่ยตั๋วสีดำนะอีกอันนึงซึ่งมันจะขึ้นมาอีกทีก็ตอนที่มันมีตัวมาให้สุ่มจับกันนะครับอันนี้มันมีแค่2เพราะว่าอีเวนต์มันหมดไปแล้วเนอะ ซึ่งตั๋วดำเนี่ยมันก็คืออันนี้นะครับอันนี้นะ Limited Voucher นะครับแล้วก็ตั๋วแดงแล้วก็อีกอันนึงตั๋วเหลืองที่เราจะเอาเพชรไปใช้จริงๆเนี่ยก็คืออันนี้2อันนี้นะตั๋วดำอันนึงแล้วก็ตั๋วดำอีกอันนึงนะครับ คืออันนี้เนี่ยแล้วแต่คนนะว่าอยากจะ ซื้อหรือเปล่านะซื้อได้แต่ว่าจะซื้อยากสักหน่อยเดี๋ยวผมอธิบายฟังอีกทีนึงแต่หลักๆที่ผมจะแนะนำผ่านประสบการณ์ผมก็คืออันนี้ที่เราจะใช้เพชรซื้อกันนะครับทีนี้ตั๋วดำเนี่ยเราหาซื้อได้จากในนี้นะครับในมอเนี่ยมันจะไม่ได้มีขายให้ทุกวันนะครับมันจะมีขายให้2จุดก็คือตรงนี้นะครับ Daily เนี่ยมันจะมีเดี๋ยวนะนี่มันจะมีขายตั๋วดำอย่างนี้เลยแต่ว่าเราจะใช้เพชรซื้อนะจำนวน1ตั๋วดำเนี่ยใช้ทั้งหมด220เพชรนะครับมันจะมีขายเป็นรอบๆไปรอบนึงเนี่ยขายทั้งหมด36ใบนะครับขาย2รอบก็คือประมาณ72ใบใน1เดือนนะซึ่งตอนที่มันจะขายเนี่ยก็คือตอนที่มันมีอีเวนต์สุ่มตัวละครใหม่เข้ามากันนะครับก็คือทุกๆต้นเดือนแล้วก็ทุกๆกลางเดือนนะครับอันนี้ถ้าให้ผมคำนวณนะ36ใบใช่ไหม2รอบนะครับคูณกับ220เราก็จะได้ต้องใช้เพชรทั้งหมด 15,840 เพชรนะครับในการซื้อตั๋วทั้งหมดเลยตั๋วดำอันนี้ก็คือจุดที่1นะ จุดที่2ก็คือตรงนี้ครับตรงแพ็คอันนี้นี่มันจะมีเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ขายให้ทุกวันมันจะขายเป็นวีคไปนะครับเฉพาะตั๋วอันนี้นะตั๋วสีดำอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมนับดูเนี่ยมันจะขายเปิดขายให้ทุกวันพุธนะครับน่าจะทุกวันพุธจนไปถึงทุกวันศุกร์ผมไม่แน่ใจนะแต่เปิดขายส่วนใหญ่จะทุกวันพุธนะซึ่งการขายเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด4อันนะครับก็คืออันนี้นะ เป็น Supply Synthesis Pack 2 อันต่อ1สัปดาห์แล้วก็ Epic Recruitment Pack 2 อันใน1สัปดาห์นะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้อีกสัปดาห์ละ4ใบนะตั๋วดำเฉพาะตั๋วดำนะครับซึ่งเพชรที่เราใช้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ก็คือ 1,520 เพชร2อันเนอะบวกกับ 1,550 เพชร2อันเหมือนกัน ยอดรวม4ใบอันนี้มันก็จะเท่ากับ 6,140 เพชรนะครับอันนี้ก็คือ4ใบใน1เดือนนะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อทั้งหมด4วีคเลยเราก็จะได้มาทั้งหมด16ใบนะครับยอดเพชรมันก็จะอยู่ที่ 24,560 เพชรนะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา2ยอดนี้มารวมกันเนี่ยมันก็จะใช้ยอดเพชรต่อเดือนทั้งหมดเท่ากับ 40,400 เพชรนะครับถึงจะได้ไปอยู่ที่ประมาณ88ใบนะในส่วนของ16ใบเนี้ยก็ค่อนข้างจะแพงเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็เป็นวิธีเดียวสำหรับคนที่ไม่ต้องการจะเสียเงินจริงให้กับเกมเลยนะ ทีนี้เพชรที่เราสามารถหาได้ใน1เดือนเนี่ยครับ หาได้สูงสุดจริงๆเนี่ยเต็มที่คงไม่น่าจะถึงสักประมาณ 40,400 เพชรอยู่แล้วล่ะน่าจะหาได้สักประมาณ 30,000 กว่านะครับผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวลองกะกะกันดูนะครับเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะหาได้ใน1เดือนไม่ถึง88ใบนะอาจจะได้ใกล้ๆเคียงอย่าง80ใบหรือ85 86ใบประมาณนี้นะ ซึ่งตั๋วดำที่ว่ามาเนี่ยครับมันเป็นตั๋วดำกรณีที่เราใช้เพชรซื้อเท่านั้นนะครับ ยังไม่นับรวมพวกตั๋วดำที่มันมีการแจกฟรีให้ด้วยนะ อย่างอันนี้นะครับ Benefit Giveaway อันนี้เนี่ยพอดีว่ามันเป็นช่วงครบรอบ 1 ปีของ Server SEA เขาก็เลยมีการแจกตั๋วดำมาให้ 10 ใบเลยนะครับ แค่ล็อกอินเข้ามาแค่นั้น ทีนี้มันก็มีบางอีเวนท์ที่เราร่วมกิจกรรม มันก็จะมีขายตั๋วดำผ่านไอเทมเฉพาะเหมือนกันนะ ซึ่งไอเทมเฉพาะที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ใช้เพชรซื้อนะครับ ก็จะเป็นไอเทมในกิจกรรมช่วงนั้นเลยนะครับ ซึ่งไอกิจกรรมที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกับ ช่วงอีเวนท์ที่เราสามารถใช้ตั๋วดำสุ่มจับตัวตัวละครใหม่ได้นะ แต่ว่าจากที่ผมสังเกตดูเนี่ยไออีเวนต์พวกอะไรอย่างนี้เนี่ยครับ Benefit Giveaway ที่มันมีมาทุกๆต้นเดือนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาทุกต้นเดือนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมา แต่ถ้ามันมาเนี่ยมันจะมีให้ประมาณ 2 ใบในการซื้อตั๋วดำนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คืออันนี้นะ Limited Time Login พอดีว่าตอนนี้มันเป็นอีเวนต์สำหรับเก็บอันนี้อยู่นะ เก็บไอเทมอาวุธของตัวละครอยู่ ถ้าเกิดเป็นทุกต้นเดือนเนี่ย มันจะมี Limited Login อันนี้คือเราล็อกอินเนี่ย เราจะได้ตั๋วดำเพิ่มมาอีก 5 ใบเหมือนกันฟรีนะ ก็เท่ากับว่าตีคร่าวๆหยาบๆเนี่ยเราอาจจะได้ตั๋วดำทั้งหมด 90 ใบต่อ 1 เดือนนะ ก็เราอาจจะใช้เวลาประมาณอาจจะ 2 เดือนหรือไม่ก็ 2 เดือนเศษนะ ทีนี้ทำไมต้อง 180 ใบ เพราะว่าไอ้พวกตั๋วพอดีอีเวนต์มันหมดไปแล้วนะ ผมก็ไม่สามารถโชว์ให้ดูได้นะ คือประเด็นก็คือว่าไอ้180 ใบเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสุ่มแล้ว 180 ใบจากตู้เนี้ยแล้วมันไม่ได้ขึ้นมาจริงๆทั้ง 180 ใบเนี่ย มันก็จะมีพวกแบบเป็นของรางวัลให้เราหยิบตัวละครนั้นได้เลยนะครับ ก็คือว่าเราสุ่มได้ 180 ใบ มันก็จะให้ตัวละครที่ว่านั้นฟรีเลย โดยไม่ต้องสุ่มตัวอีกนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอธิบายเรื่องการใช้เพชรไปซื้อตั๋วดำในการสุ่มตัวละครนะครับ ที่เป็นตั๋วดำรูปหมัดนะ มันจะมีอีกเพชรหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้นะ เดี๋ยวนะ เป็นเพชรแบบนี้ นี่ อ๋อ พอดีผมซื้อไปแล้ว เดี๋ยวนะ มันน่าจะมีอยู่ในสต็อกนี่นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตั๋วดำในการสุ่มอาวุธของตัวละครเพื่ออัปเกรดเป็น 3 ดาวนะครับ ก็อย่างที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นี้เนอะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธของ Phoenix Man นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเป็น 3 ดาวขึ้นไปแล้วเนี่ย พลังโจมตีของตัวละครของไอเทมนั้นๆเนี่ย มันก็จะแรงขึ้นเนอะ ซึ่งไอการสุ่มอาวุธตัวละครให้ขึ้น 3 ดาวเนี่ย เราจะต้องใช้ตั๋วดำแต่ว่าเป็นตั๋วดำแบบนี้นะ ที่เป็นรูปดาวกระจายนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเก็บยากกว่าตั๋วดำแบบนี้นะครับที่เป็นรูปหมัด เพราะว่า ไอ้ตั๋วดำที่เป็นรูปหมัดอย่างอันนี้เนี่ยคือมันเป็นแบบรายสัปดาห์เนอะแต่ว่าไอ้ตั๋วดำที่เป็นรูปดาวกระจายอันนี้เนี่ยครับมันจะมีมาให้ขายเป็นรายเดือนเท่านั้นนะครับ ก็คือ 2 แพ็คต่อ 1 เดือนนะ แพ็คหนึ่งก็ตก 1,888 เพชร อันนี้เนี่ยจะเก็บยากกว่าสำหรับสายฟรีนะครับ ซึ่งเราซื้อแล้วเราก็จะได้แค่ 3 อันเท่านั้นเอง ซื้อ 2 แพ็คก็ได้ 6 อันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีช่วงระยะเวลาแบบอย่างนี้เนี่ย ช่วงเวลาที่เราสามารถสุ่มจับไอเทมอาวุธ 3 ดาวเนี่ยครับ มันก็จะมีเมื่อกี้เลยที่ผมโชว์คือ Limited Time Login แล้วก็จะได้เพิ่มอีก 3 ใบ เป็นเดือนละ 9 ใบนะสำหรับเฉพาะอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเก็บสะสมยากหน่อย ถ้าเกิดว่าไม่เติมตังค์เลยนะ ก็แล้วแต่คนนะ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเอาเพชรไปซื้อตัวดำที่เป็นรูปหมัดมากกว่าที่เป็นรูปดาวกระจายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญทั้งคู่เลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นให้เก่งๆขึ้นแบบระดับ top นะ โอเค เรากลับมาที่ topic เดิมนะ ก็คือเรื่องที่ว่าเราใช้เพชรทำอะไรมันถึงจะคุ้มนะครับ คือเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยจริงๆผมควรจะเปลี่ยน topic ของคลิปนะว่าเป็นเก็บตั๋วดำยังไงให้คุ้มนะครับ มากกว่าที่จะเป็นใช้เพชรยังไงให้คุ้มนะ แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมผมมองว่า หลักๆของการใช้เพชรเนี่ยคือเราใช้เพื่อปั้นตัวละครนะครับ ทีนี้การจะปั้นตัวละครให้เก่งแบบสู้ระดับ top ๆกันได้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาจากตัวละครใหม่ๆที่มีมาให้ทุกต้นเดือนซะมากกว่า เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาอย่างของ SEA ตอนนี้เนี่ยครับมันเป็นยุงแดงนะ ซึ่งยุงแดงเนี่ยคือไม่น่าจะต้องสาธยายอะไรมากเนอะเพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวที่ต้องแบบ it's a must เลย <laughs> มันจำเป็นต้องมีเลยสำหรับทุกคนเลยที่เล่นยาวๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยบอกได้เลยว่าสู้ยากมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราสุ่มจับตัวละครได้แล้วใช่ไหมแล้วเราอัปเกรดดาวนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเป็นดาวม่วงเป็นดาวเหลืองหลายๆดาวเนี่ยเราเข้าไปดูที่ตู้ figure เนี่ยมันจะมีโบนัสเพิ่มพลังให้ด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราเพิ่มดาวไปใช่ไหมมันก็จะมีนี่นะครับ plan บอกไว้เลยว่าเงื่อนไขถ้าเราปลดล็อกแต่ละตัวละครครบ4ดาวเราจะได้เปอร์เซ็นต์พลังโจมตี HP พลังป้องกันอะไรเพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นหน่วยหลักหน่วยอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนะประมาณนี้ มันสำคัญตรง คือมันสำคัญนะอันเนี้ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเพชรที่เราจะเอาไปใช้หลักๆก็คือเอาไปซื้อพวกตั๋วดำมาสุ่มจับตัวละครแล้วก็อาจจะซื้อพวกตั๋วดำสุ่มอาวุธด้วยนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ต้องการจะซื้อพวกตั๋วดำนะ อยากจะเอาไปทำอย่างอื่นเช่นเอาไปปั้นตัวละครโดยตรงมากกว่าอย่างเช่น หาเศษมาปั้นเนอะ ก็จะมีอย่างเช่นอันนี้นะครับ อันไหนวะอันนี้ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ตอนช่วงแรกๆของคลิปเลยนะก็คือเรา เก็บเศษให้ได้เยอะๆจะได้ปั้นอัพดาวไวๆซึ่งก็จะต้องใช้120เพชรเนอะแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงทัวร์นาเมนต์เนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำนะเนี่ยเราเล่นวันหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์ได้ทั้งหมด8รอบนะครับใน1วันตรงนี้มันมีทั้งหมด9แต้มเนอะก็9แมตช์เราก็สามารถเอาตัวนี้ได้เป็นการสุ่มเศษนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะถลุงเพชรที่ไหนเนี่ยเราก็เอามาถลุงตรงนี้อย่างน้อย1แมตช์ก็ได้เนี่ยแมตช์หนึ่งใช้50เพชรแล้วก็เอาสู้ให้ชนะนะครับทั้งหมด9ครั้งแล้วเราก็จะได้ไอเทมอันนี้มาเป็นไอเทมที่มันคือไอเทมที่เอาไว้สุ่มนะครับว่าเรา จะได้เศษแบบไหนมาใช้นะอย่างเดี๋ยวผมหาก่อนนี่มันคือเศษนี้นะเนี่ยเราอาจจะสุ่มแล้ว คือไอเทมเมื่อกี้ถ้าเรากดใช้ปุ๊บเราอาจจะสุ่มแล้วได้เศษนี้เป็นของฮีโร่หรือไม่ก็เศษแบบนี้เป็นของฝ่ายปีศาจหรือไม่ก็เป็นสีม่วงนะน่าจะอยู่แถวๆข้างล่างนี้นี่ไง นี่นะอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้4อย่างนี้อันใดอันหนึ่งนะครับใน5วันใน1 week นี่แหละเราก็จะสามารถปั้นดาวของตัวละครได้ไวขึ้นนะอันนี้เนี่ยผมแนะนำเพราะว่ามันใช้แค่50เพชรในการได้ไอเทมนี้1ชิ้นนะครับแต่ว่าข้อเสียคือเราต้องลุ้นไงว่าจะได้เป็นสีส้มหรือว่าจะได้เป็นสีม่วง แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากลุ้นแบบนี้เราก็มา challenge อันนี้เลยนะเราก็เอาตัวที่เราต้องการปั้นดาวเนี่ยมาสู้ แล้วพอสู้เราก็จะมีโอกาสลุ้นอีกรอบเพื่อที่จะเอาเศษตัวละครที่เราจะปั้นนะอย่างผมปั้นอันนี้นะยุงแดงนะครับ <laughs> ลุ้นแล้วลุ้นอีกแต่ว่าไอการลุ้นเนี่ยคืออันเนี้ยมันใช้120เพชรไงอันเมื่อกี้มันใช้แค่50เพชรมันประหยัดเพชรกว่าเยอะเลยนะครับ หรือถ้าไม่งั้นเราก็เก็บเพชรไว้ไปรอถลุงในเนี่ยห้างช้อปปิ้งพวกนี้ครับก็ลองหาดูอาจจะมีอะไรที่เราต้องการก็ได้นะ อย่างเช่นเศษตัวละครอะไรอย่างนี้ถ้ามันมีบางทีก็ขายก็มีนะ ลืมบอกไปเผื่อบางท่านที่เป็นมือใหม่เลยเนี่ยไม่เข้าใจว่าเศษคืออะไรนะครับเศษก็คือมันเป็นเหมือนศัพท์ชาวบ้านที่เราคุยกันเนี่ยในเกมนะเศษก็คือว่า อย่างอันนี้นะผมเข้า character นี่นะครับ Limit Break หรือ Awaken Limit Break ดีกว่าเนี่ยเศษที่ว่าคืออันตัวนี้นะครับที่มันมีจิ๊กซอว์เนี่ยครับคือถ้าเราจะปลดล็อกดาวน์เนี่ยเราก็อัปเกรดตรงนี้เนอะ7แผงซึ่ง1แผงเนี่ยก็ต้องใช้จำนวนเศษที่ว่าเนี่ยตามจำนวนที่มันระบุเอาไว้ทีนี้สมมุติถ้าเกิดว่าเรามีศูนย์เศษหรือมันน้อยเกินไปเราก็จะสามารถเพิ่มเศษได้โดยการใช้อันนี้ไงเนี่ยก็คือไอเศษสีส้มจิ๊กซอว์สีส้มที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ นี่เราก็เอามาเศษที่ว่าเนี่ยเอามาแปลงเป็นเศษตัวละครอีกทีนึงแล้วก็เอามาปั้นดาวนะก็ประมาณนี้นะครับเศษที่ว่าแต่หลักๆก็คือว่าอยากจะให้โฟกัสที่ตั๋วดำนะครับเป็นหลักมากกว่าก็คือตั๋วดำอยู่นี่ หลักๆก็คือเนี่ยตั๋วดำที่เป็นหมัดแล้วก็ตั๋วดำที่เป็นอาวุธถ้าเกิดว่าสามารถมีเพชรเอามาถลุงได้นะก็คลิปนี้ก็คือคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคือแนะนำว่าเราควรจะเอาเพชรไปใช้ทำอะไรดีนะครับเพราะว่าไอ้ตั๋วดำที่กล่าวมาเนี่ยคือมันไม่ได้มีขายทุกวันไงประเด็นมันมีขายเป็นรอบๆเป็นอีเวนต์ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไล่ตามอีเวนต์ไปทีหน่อยนึงนะไม่งั้นคือเราอาจจะมีตั๋วดำช้าเกินไปถ้าเทียบกับคนอื่นนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากติชมอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอามาทำหรือว่าจะแก้ไขปรับเพิ่มเติมให้อีกทีในอนาคตนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลากันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วไว้เดี๋ยวพบกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ